อ๋อ
เออ
ผมลองมาเลยมึงควรสิบเอ็ดตัวไปยืนตั้งนานหมอสามตัวไม่มึงเดียว รอแล้วกันพี่
ไปไหนกันหมดแล้ว
ช้า
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ที่บอสอ่ะ ทำไมเก๊กมันได้ไม่ครบวะ
บอสตีนวิ่งตามพวกนี้นะ
อ่ะบอย วอลกิวก่อนวอลกิว เอาไม่ยอมฟื้นอ่ะบอย ถ้าบอยไม่ฟื้นอ่ะบอยนอนนิ่งอ่ะ นอนนิ่งก็ซัดบอสก่อน
อ่ะ
เออก็ลากมาอยู่ดิมาดิ มันมามัน เก๊กเอาหมอขึ้นมาเก๊กดิเอาหมอขึ้นมาเก๊กใหม่ดิ
อืม
เออเออเก๊กไม่มีอ่ะตอนเนี้ย มันแชร์ไหวอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ซีอยู่ไหนวะซีซีอยู่ใกล้
แสดงว่า แสดงว่าน่าจะนะตลอมาอีกรอบหนึ่งแน่พา
มาเดี๋ยวมันมา มันอยู่เมืองวะล่ะ
ดอกก็จะหมดแล้วไปก็
ไหนอ่ะ ตามมันไปตามมัน เออเก๊กเก๊กเก๊ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเราวิ่งไป เอาเลยเอาเลยเก่งเลย มาละ
เออมาแล้วมาแล้วออกซิไดมาแล้วออกซิได
มันมาวิ่งล่อไง
เออวิ่งล่อวิ่งวิ่งล่อปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เราขาดได้ไหม ลงลงลงละ มาเลยนะ เอาแม็ก มาอีก
โอ้ยแก
ตาย มาแล้วปล่อยให้มันวิ่งล่อไปเกลียดไปเลย
เออปล่อยมันวิ่งไป
ไม่
เออ
ขาด
นี่ไงหมอไอ้แสกก็อยู่เนี่ยช่วยแชร์อยู่ขนาดหมอไอ้แสกช่วยแชร์นี่เราโดนเยอะอยู่อะ
เดี๋ยวกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยดูไม่ออกบอล
มาดูได้ปะ โอ้โหหกสิบนี่เยอะอยู่เลยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว อ๋อเอาที่เหลือดิ
เดี๋ยวว่า
<laughs> อย่าเอาที่ตีดิ
อ๋อนี่เลย บอกกันจะเรื่อง
โอ้โหหกสิบนี่ท้อเลย
ใจแป้วเลยเนี่ย อ๋อวิ่งล่อ
ปล่อยมันเข้ามาปล่อยเออปล่อยมันวิ่งไหมปล่อยมันวิ่งไหมให้มันเข้ามาดีกว่า ยังไงมันก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วมันไม่เข้ามามึงไม่ได้บอสอะ
ไอ้แตกหายไปเลย
เฮ้ย ไอ้แสงมันไปเอาอะไรวะไปตีอะไรวะ โอ้ไปวังเย็นทะเลเหนือเลยเหรอ ล็อกขาดิ สีไม่ต้องวิ่งออกไป เดี๋ยวมันเข้ามา
มา
เอาดิเมาแดงก่อนแดง ปล่อยแม่งวิ่งไว้เออวิ่งไปดิเอ้ยวิ่งไปดิ วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป
ใช้หมูวิ่งเลย
ตอนที่สัตว์ ไป
อ๋อมันมันมันเปิดอะไรวะกล่องสมบัติแดงอะไรของมันอะ
ไปแม่งไงวิ่งเลย
ใช่
เอ้า
เอาเขาแล้วตายอะไรเนี่ย อ๋อหมอ
บอยสิงถอยเลย
ยันพ้นโลโลก็หายไปแล้ว
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาใกล้ๆตายนู่น เชื่อดิ โอ้ยเอ้ยอาวุธจะแตก เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมอาวุธก่อน
ตายได้ไงวะ โอ้เหี้ยโดนยิงเหรอ
โดนใครยิงไอ้แสกเหรอ
ไม่โดนยิงไอ้นี่ ข้างช้าจะตายพี่บอยบอกข้างไว้แม่งผมยืนอยู่มันเป็นสิบตัวนี่ผมไม่ข้างเลย
ต้องใส่คุมข้างด้วยเปล่า
โอ้โหใส่ทุกอย่างพี่ผมทำมาทุกอย่างผม ผมเล่นทุกวันทำไมผมดู
จะแตกทันไหม
นี่เหลืออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์อะตายแล้ว เดี๋ยวมันน่าจะมานะ เตรียมตัวได้เลย อ่าบอยสิงห์มาแล้วเห็นไหมมันรู้ว่าบอสจะใกล้ตายแล้วเห็นไหมมาละเตรียมตัวเลย เตรียมตัวกดกระสุนรอเลย สีข้างยัง บอยสิงห์มาแล้วนะ
อ่าหนึ่งนาที
มาช้ากว่านี้บอสตายแน่บอยสิงห์รีบมา <laughs> รีบมาบอยสิงห์ เอาละมันเอาหมอไปเก๊กละ
มันจะแตกยังไงพี่นี้
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ยอีกอีกศูนย์จุดห้าเนี่ย เออศูนย์จุดศูนย์จุดสองแล้วเนี่ยหายแล้วเนี่ย ไม่ทันละมันไม่มาละน่าจะไปวอลกิวหรือมั้งไอ้บอยอะ มึงมามึงเสียดีแน่บอกว่า อ่าเนี่ยแต่ ได้แหวนป่ะ แหวนแหวน
All bets on sports. Huge winning. High odds. Fast pay. Bookmaker Company.
ไปแล้วไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ไหน
ตายเที่ยงนี้
เออ เอา
แอนจะยิงกูคืนไม่เก็บยิง ตาย นะ
ตาย <laughs> ตาย เออ ผมล็อกใบมันละ ยิงแรงนะ เนี่ยดูดิสองหมื่นสามอ่ะ เออออกซิไดก็มาออกซิไดก็มา
มีมาแล้ว
ซีมไปไหนวะ โอ้โหไปเออ ไม่น่าเลยซีเฮ้ยมาเยอะด้วยวะไอ้พวกนี้ก็มา
เอาก็พี่บอกว่าจะไปวอลคิวกันแล้วเมื่อกี้
ไวกิวอะไรแล้วก็มากันอยู่เดียว จะไปวอลกิวได้ไง
เอา ก็บอกตีบอสเสร็จไอ้ส่งแต่ไปวอลคิวแล้วผมก็ออกดิผมกดยาเต็มเมื่อกี้ไปตรงนี้
โอ้มาดิมาดิ
ไม่ได้กดกำจัดนะรู้
<laughs>
ผมไปตีบอสเล่นฮัลโหล
จะมาเอาคืนเหรอจ๊ะ
ไม่แดง โอ้ยมาหลายตัวเลย
ฮะ ให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมา
พี่เอาหมอมายืนเมืองกันดิหมอมายืนเมืองหน่อยดิ
โอ้ยเยี่ยมตายทุกทีเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เอาหมอกลับมายืนเมืองดิ
เห็นแล้ว
มาสี่ตัว
อีคิวไปดิ เอาหมอเขาตีโบเอาหมอเขาตีด้วย
มา
เตะเอาไปถึงออกนะ
เออ ยิงมาดิ โอ้ยเชี่ยโดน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 ใบ
พี่อยากอยากกินชา งดชาเย็นได้ไหม
โอ้โหทำไมธนูมันง้างช้าวะรอบเนี้ย
ตีบัฟด้วยบัฟด้วย
ไป อยู่กันนี่หมดแล้วมันไม่ได้วาร์ปไปไหนกันเลย
เนี่ยอลิสอลิสอยู่นี่ ไปบัฟเลย
โอ้ยแตก เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวอยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ยมันไล่ผมอย่าเลย ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยยิงช่วยยิงไปสิ โอ้โหโดนใครวะไอ้แสก
ไอ้เหี้ยบอยสิ่งไล่กูอย่าเลยไอ้สันตินี่
ไปทั้งคู่แหละ
ทำโดนนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้ยแสก ยิงให้แสกเลยยิงให้แสกเลย โอ้โหอะไรวะ
ตัวละทีอ่ะตัวละทีโว้ยตัวละที ตัวละทีตัวละที
ตีตีเข้ามาข้างในสิ นินจามีสองอะนั่นแหละ
ตัวละทีตัวละทีตัวละที ตัวละที ตัวละทีตัวละทีมาทำอะไรกันมารู้ อันนี้จ้าโอ้โห ตัวละทีอะพี่จริง
เออตัวละที เหมือนกันนี่ก็ตัวละทีเหมือนกัน
โอ้โหโดนโดน
แสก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 อยู่ข้างนอก เอาดิ เอาดิ ไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนโอ้โหเหี้ยสองหมื่นสี่เลยเหรอ ไอ้แซกนี่แหละ ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างในข้างในก็มีข้างในก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างในก็ต้องตีไอ้แสกอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้โห โดนแล้ว
ธนูไม่แดงยิ่งยิงโดนยาก
เออ
ถึงกับต้องใบอ่ะมึงถึงกับต้องใบกูเลยเหรอ ถึงกับต้องใบกูเลยเหรอ ตีผมจังไอ้เหี้ยตีกูไม่ได้มึงจะตีทำไมบอย มึงทำอะไรบอยทำอะไร ตีทีละเก้ามึงบ้าไป
โอ้โห
หมดพี่บอยหมดหมด หมดบอยสิงหมดหมดยังไง
เดี๋ยวไปข้างก่อนเอาข้างก่อน
หมดว่ะพี่บอยหมดว่ะ สลับกันล้มสลับกันล้ม สลับกันล้มเอ้า ติดติด ตีกูจนท้อ ตีจนตีจนท้อบอยสิง
เก็บไม่ครบนี่หว่า เอ้ยครบครบนี่หว่า เก็บครบแล้ว
โอ้โหอะไรวะ โดนนินตีตายอ่ะ
หมดเองหมดว่ะจะมาได้พี่บอย
มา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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนิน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 ไล่
เออทำไมเด็กก็ตีตายนี่หว่าไอ้เหี้ย ไก่กาจัดไอ้พวกนี้
นินไล่อยู่นินไล่
ไก่กาจัด
นินไล่อยู่นินไล่อยู่
ไม่ต้องเด็กก็ตีตาย ว่าพี่นี่ไอ้บอยไก่กาจัดล้มไม่พักเลย โอ้โหโดนว่ะ ต้องไปแดงครับพี่พี่บอยจะมาครับ
ไอ้ออก ออกซิไดมึงไก่
ยืนไปก่อน
มึงไก่กาเกิน
บอยยืนไปก่อนพี่
เฮ้ยปล่อยโอ้ ปล่อยโดนลมอยู่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแดงแป๊บนึง
โอ้ไป
ยืนไปแป๊บนึงยืนแป๊บเดียว จะแดงกันเนี่ย
มาแล้ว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  ไหนไหนไหน
มาแล้วมาแล้วมา
มียาล็อกขากันไหมล็อกขากันด้วยเด้อนินจาต้องล็อกขา
ติ๊กเกอร์
มาแล้วพี่บอยมาแล้วมาแล้ว
ล็อกอยู่ล็อกล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว เออเราต้องรีบยิงมาก่อนลงไปเอาคิวดิ แสกจะฟื้นหรือเปล่า ไม่น่าฟื้น แสกไม่น่าฟื้น แสกน่าฟื้น โอ้โหชาวล่อคนเดียวเลย <laughs> สวย รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแสกมันจะฟื้น สวย <laughs> ไอ้แสกกลับเมืองไปแล้ว เออ
เสียไปเยอะเสียไปเยอะดูทรง โอ้ล้นไปนานแล้วทีนี้
ตอนนี้ได้ไปสองท่อนแล้ว
นะ
ไม่ได้น้อยจัง
ผมได้
บอกแล้ว
วะพี่บอย
ก็ต้อง
บอกให้เอามีดไปทำมีดไฟไม่เชื่อ ไม่งั้นไม่งั้นก็เอาเสื้อไปใส่ธาตุไฟอ่ะเพราะว่าไม่งั้นโดนแม่ยิงตายแล้ว เสื้อมันเป็นธาตุลมอ่ะยิง